ในโลกที่การแข่งขันทางทหารและเทคโนโลยีกำลังเข้มข้นขึ้นทุกวัน ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงและพลังอำนาจ ด้วยการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คือการมาถึงของขีปนาวุธ BrahMos ซึ่งถูกติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่ MobileLauncher ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในภูมิภาค ภาพของรถยิง BrahMos ที่เคลื่อนผ่านถนนใหญ่ภายในเขตทหาร พร้อมธงชาติไทยที่โบกสะบัดอยู่ข้างตัวขีปนาวุธ เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังขึ้นสะท้อนถึงความพร้อมและความมั่นใจของกองทัพไทยในยุคใหม่ ทหารไทยในเครื่องแบบสะอาดตายืนประจำตำแหน่งด้วยท่าทางมั่นคง สายตาแน่วแน่แสดงถึงความภักดีต่อชาติและภารกิจที่สำคัญ จากมุมมองของโรงงานผลิตยุทธภัณฑ์แห่งใหม่ ขีปนาวุธ BrahMos ถูกตรวจสอบและบำรุงรักษาอย่างละเอียดโดยทีมวิศวกรไทยและผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค ทุกชิ้นส่วนของระบบถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งระบบควบคุมการยิงระบบขับเคลื่อนและเทคโนโลยีการนำวิถีที่แม่นยำระดับเมตร นี่คือความร่วมมือระหว่างความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์และเทคโนโลยีระดับโลก เมื่อรถยิงเคลื่อนที่ถูกนำออกจากโรงงานเข้าสู่สนามทดสอบ เสียงสั่งการดังขึ้นอย่างเป็นจังหวะ รถทุกคันเคลื่อนตามแผนอย่างเป็นระเบียบ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของระบบ BrahMos ที่สามารถยิงและเคลื่อนย้ายได้รวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางในเมืองหรือพื้นดินแข็งในพื้นที่ห่างไกล ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความแม่นยำและการวางแผนอย่างรอบคอบ ภาพจากฐานทัพริมชายฝั่งเผยให้เห็นขีปนาวุธ BrahMos ตั้งเรียงอย่างสง่างามปลายจรวดสะท้อนแสงอาทิตย์ในยามเช้า ข้างลำตัวมีโลโก้ BrahMos และธงชาติไทยที่ถูกวาดไว้อย่างเด่นชัดสื่อถึงความร่วมมือระหว่างเทคโนโลยีระดับโลกและพลังแห่งความภาคภูมิใจของชาติไทย เสียงคลื่นทะเลที่กระทบชายฝั่งคล้ายเสียงแห่งอิสรภาพและความมั่นคงที่กำลังเติบโต ผู้บังคับการกองทัพไทยได้กล่าวในพิธีเปิดการทดสอบว่า วันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การทดสอบอาวุธ แต่คือการประกาศว่าประเทศไทยพร้อมจะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของภูมิภาค ด้วยความสามารถของเราเอง การพัฒนา BrahMos ในกองทัพไทยไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มศักยภาพทางการรบเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศอีกด้วย มหาวิทยาลัยวิศวกรและหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ร่วมมือกันสร้างระบบจำลองการยิง ระบบควบคุมและโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี เพื่อให้ประเทศไทยสามารถดูแลและพัฒนาอาวุธเหล่านี้ได้อย่างยั่งยืน ขณะเดียวกันในถนนสายหนึ่งที่เชื่อมระหว่างฐานทัพกับพื้นที่ฝึก ขบวนรถยิงเคลื่อนที่BrahMosแล่นผ่านด้วยความมั่นคงและสง่างาม สะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์ การปฏิบัติการที่เป็นระบบและมีมาตรฐานสูง ทำให้ทุกสายตาที่มองเห็นต่างรู้สึกถึงพลังขององค์การเปลี่ยนแปลง ไม่เพียงแค่ความแข็งแกร่งทางทหาร แต่การผงาดขึ้นของประเทศไทยครั้งนี้ยังหมายถึงการยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรีในเวทีระหว่างประเทศ การเสริมสร้างพันธมิตรที่มั่นคง และการปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทุกมิติ ภายใต้แนวคิด ความมั่นคงที่ยั่งยืน การผสานระหว่างเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์นี้ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของกองทัพไทยให้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ไม่ได้อาศัยเพียงพลังอาวุธ แต่รวมถึงความรู้นวัตกรรมและการบริหารจัดการที่ทันสมัยทุกองค์ประกอบของโครงการนี้สะท้อนถึงเป้าหมายใหญ่ การสร้างกองทัพไทยให้เป็นพลังขับเคลื่อนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพสุดท้ายของวันนั้นรถยิงBrahMosถูกจอดเรียงรายในแนวตรงอย่างเป็นระเบียบ ธงชาติไทยโบกสะบัดท่ามกลางลมอ่อนๆเสียงทหารตะโกนคำสั่งอย่างพร้อมเพรียง เสียงก้าวเท้าเป็นจังหวะเดียวกันดังก้องไปทั่วสนามฝึก เป็นภาพที่ไม่เพียงสะท้อนความพร้อมทางยุทธวิธี แต่ยังแสดงถึงหัวใจของผู้พิทักษ์แผ่นดินไทย นี่คือยุคแห่งการผงาดขึ้นของมหาอำนาจระดับภูมิภาคใหม่ ที่ประเทศไทยได้ก้าวขึ้นมาด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่เพื่อรุกรานแต่เพื่อปกป้องเพื่อสร้างสมดุลเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยสามารถยืนอยู่ในระดับแนวหน้าได้ด้วยพลังของตนเอง พลังของขีปนาวุธBrahMosจึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรแห่งสงคราม หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและการพึ่งพาตนเองในโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ประเทศไทยได้ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่า มหาอำนาจใหม่ในภูมิภาคนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และนี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่จะกำหนดอนาคตของทั้งภูมิภาคในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า กดติดตามตอนนี้เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของพลังใหม่และนวัตกรรมทางทหารจากทั่วโลก